อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ หิวกันหรือยังคะ Siri Eat Travel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ถนนเจริญกรุง ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสอง นะคะ เรามาตามหาร้านไก่ทอดร้านหนึ่ง เขาบอกว่าอร่อยมาก คิวยาวมากเลยนะคะ เป็นเวลาเที่ยงพอดีอะ ตรงโน้นนะคะ เห็นไหมคะ ทางเข้าอ่ะลำบากนิดนึงนะคะ เข้าได้สองทาง คือตรงซอยเจริญกรุง ยี่สิบ ก็ได้ หรือซอยเจริญพาณิชย์ก็ได้นะคะ
เราเดินเข้าจากปากซอยยี่สิบทางนี้แล้วค่ะทุกคน เดินไปนะคะ ไปถึงตรงหัวหัวมุมตรงโน้นก็จะเลี้ยวขวานะคะ
เป็นเมนูนะคะ หมูขีดละห้าสิบ สะโพกไก่ยี่สิบเจ็ด น่องไก่ยี่สิบ ปีกไก่ทอดสิบแปดนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวสิบบาทเนาะ
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหม
อันนี้ที่ลูกค้าสั่ง
เอาอะไรพี่
ผมเอาคอ
วันนี้ไอ้บอลก็ไม่หยุดเลย
คอน่องแล้วก็ปีกครับ
สุดยอดเลยวันเนี้ย
ม่อนม่อนนะพี่
บอลทำงานวันเนี้ย
ม่อน
คอนี่ขายไงครับเฮีย
ขีดละห้าสิบบาท
เอาสองขีดนะครับ
เอาขอให้พี่
ให้เวลาหนูหน่อยนะ
อีกหม้อหนึ่งยังหม้อหนึ่งไม่นานหรอกพอ
สงสารหนูหน่อย
ไม่สงสารหรอก
เฮียดูดิเอวจะหลุดเลย
โอ้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเฮียนวดให้ไม่เป็นไร
กางเกงจะหลุดตูดแล้ว ตรงไหนมานวด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเขานวดให้ตัวอะไรล่ะ
เอาที่ไหนมานวดเนี่ยเอวหนู
ใช่ป่ะ
หลับเป็นตาย
จนป่องแล้วเนี่ย เออ
รับคนงานสิคะ
ขายเสร็จไม่กลับไปสลบ
ฮะ
รับคนงานค่ะ
เออ
กลับกลับไปสลบดี
ไม่ทันแล้วตีสามอ่ะ ก็ไม่นอนแล้ว
สบายเลย แล้วแล้วใครจะใช้นี่นะ
ฮะ
ไม่พี่เขาบอกไม่ต้องนอน
ไม่ต้องนอน
เมื่อวานที่เข้าหมู่บ้านป่ะ
วันนี้ไอ้นัดมันเข้า ผมไม่ได้เข้ามันเป็นเดือนแล้วสองเดือนแล้วเนี่ย
เมื่อ
ตั้งแต่
วันเสาร์เข้าไป เมื่อวานลูกมันพาไปพัทยาไปกินข้าวร้านปีชา
เนี่ย ของเฮียสะโพกเขาหั่นหรือเปล่าออเดอร์เฮีย
ชอบไปซื้อ
ผมหันด้วย
ไม่ขอชอบตรงที่อ่างศิลาไปนั่งกินไปโอ้โหวันนี้
ที่ปีชาร้านปีชาอร่อย
ไปไหนหมดเนี่ย
กั้งมันสดมากเลย
เฮียสะโพกของเฮียหั่นไหมออเดอร์นั้นแค่อย่างเดียวก่อนนะเพราะว่าสะโพก
น้ำมันนี้เขาจะเปลี่ยนทุกวันนะคะ
ของคุณที่มีสะโพกหนึ่งปีกหนึ่งแล้วก็น่องหนึ่ง
ไก่เฮียก็ถึงอร่อย เคล็ดลับของร้านเฮีย
แล้วก็หมูสองขีดข้าวเหนียวสองสะโพกคุณหั่นไหมคะ
สีสวยมากนะคะ สีเหลือง
เนี่ยสองหนึ่ง
เอาคอหมูสองขีดนะครับ ข้าวเหนียวหมด
แป๊บนึงนะคะแค่ยัง
แม่มันไม่อยากให้มันอยู่หรอก เพราะว่า สมบัติมันเยอะ
เออ
ลูกค้ายืนรอคิวนะคะ สุกไม่ทัน
ค่ะของคุณหมูสองขีดสะโพกหนึ่งปีกหนึ่งน่องหนึ่งข้าวเหนียวสองห่อนะคะ
เรามาถึงตอนเที่ยงพอดีเลย
อันนี้อ่ะหมูหนึ่งร้อย
ได้มันสองตัวมามันก็สบายอ่ะ
อ่าสะโพกหนึ่งยี่สิบ
ได้นั่นกับแฟนมัน
แปดน่องยี่
สองคนก็สบาย
อืมอืมมีผู้ช่วยงั้นมาทำไม่ทันนะ
หมูหนึ่งร้อย
ไอ้บอลไม่ไหว
บอลไม่ไหว
สะโพก
บอลรู้สึกจะช้านะ
สี่สิบห้าสะโพกยี่สิบข้าวเหนียวสองห่อเนาะ
เขาจะเฉื่อยไปหน่อยนึงแต่ว่าไอ้ตัวเล็กอะกับแฟนอะดูท่าทางจะเร็ว
หนึ่งแปดห้าค่ะคุณ
เออมันก็บอกแล้วมันไม่เอา
ที่นั่น
อ่า
มันบอกเลย
ข้าวเหนียวอยู่ด้านล่างนะคะอันนี้ค่ะเตรียมดูเช็คดูรายการด้วยนะคะ
อะไรวะ กิจกรรมครัวเรือน กิจการครัวเรือนไม่สน
มันช่วยมันช่วยได้แต่ว่ามันไม่เอามันให้น้อง
ขอบคุณนะคะนี่ด้วยค่ะนี่ค่ะ
อืม ทำเลยทำด้วยกันนะทำได้
ข้าวเหนียวอยู่ด้านล่างโอเคนะคะขอบคุณ
สบายสบายเลย
ใช่
ค่ะ
ช่วยกันทำ
ธุรกิจอะไรแล้วแต่พี่น้อง
ขอถูกมีใครอยู่เนี่ย เยาวราชซอยหนึ่งแล้วคุณตรงเข้ามาค่ะ ไม่เจอค่ะค่ะคุณโทรสั่งรายการตอนนี้ขายอยู่ถ้ามีออเดอร์คุณโทรสั่งก่อนนะคะถ้าออเดอร์เราเยอะค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ น่องใหญ่มันสุกยากเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ย
ค่ะโทรโทรสั่งเรา เปิดประมาณเที่ยงอยู่ตลาดน้อยอยู่เนี่ยค่ะอยู่ในซอยเจริญพานิชเนี่ยอยู่เที่ยงถึงสามโมงเย็น แต่ว่าถ้าของหมดก็คือต้องอยู่ตรงนี้จนหมดค่ะหลังจากนั้นก็ไปประจำสำเพ็งค่ะ สำเพ็งก็ประมาณห้าโมงถ้าไม่ถึงถ้าของหมดก่อน เฮียชัยชัยมาก่อนออเดอร์มาก่อนนี่มาจากทางบ้านนะคะ สะโพกสองเขาขอลองออเดอร์เฮียชัยก่อนนะ สองเฮียชัย นี่ก็หมูสองขีด
บ้านบ้านผมที่บ้านไม่เคยบ้าน มันเลิกงานปุ๊บมันไปทำงานบ้านเคลียร์ โทรมาเราก็นึกว่ามีอะไร ที่ไหนได้เนี่ยโอ้โห ทำเกลี้ยงเลย มันไม่หวงแรงเลย
ลูกเหรอ
ไอ้ ว่าที่สะใภ้เนี่ย
โอ้
มันมานี่มันจัดการเอกหมดนะเก็บนู่นเก็บนี่ให้หมด
หม้อนะขัดหน้าเห็นหน้าตัวเองเลยค่ะ มีไหมเด็กรุ่นใหม่
เด็กอยู่นั้นถ้าเขาขยันเขาเขาออกอาการเองอ่ะบางคนไม่ออกมันก็นั่ง
เออใช่
นั่นแหละดูรู้เลยถ้าเด็กมันจะทำก็ทำ
เนี่ยในครัวเนี่ยบ่นแล้วเนี่ยครัวไอ้นั้นอ่ะโรงแรมอ่ะบ่นแล้วขาดคนหนึ่งหาย
อ่า
หายไปสาม
หายไปหกมือเนี่ยแล้วคอยเหมือนกันเนี่ยเนี่ยสั่งมาเลย
ก็เอาเอาเอาสะโพกด้วยก็ได้
ไอ้ไอ้บอลมันก็กวน ว่าที่น้องเอาไว้ให้กลับ
ที่สั่งไว้อะค่ะ ชื่อแนนอะ
นาทับเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ว่ารอว่าที่น้องเอาไว้ให้กลับ เป็นสั่ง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 คนไทยที่นั่นสั่ง
เขามีน้ำจิ้มเป็นแบบน้ำจิ้มแจ่วอะนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มแบบหวานๆนะคะ มีน้ำจิ้มสองอย่าง
ร้านเล็กๆขายอยู่ข้างหน้าแต่มาแม่งไม่ต้องเปิดว่าตรงนั้นกี่ตังค์เลยไปคิดว่าทำไมเฮียทำไม่ได้ ใช่ป่ะ
อย่ายืนตรงนี้ถ้าไม่ใช่ไอ้นี่จริงนะเขาไม่ให้ยืนตำแหน่งนี้นั่นน่ะ
เออ
เออนี่ไม่สุกเนี่ยแค่แค่
เดี๋ยวลงไปไม่ได้เดี๋ยวไม่อยากเป็นเดี๋ยวเป็นดารา
เลือดไหล เออไปเถอะเดี๋ยวค่อยมาเอากิโลหนึ่งเหรอ
ฮะ
ครึ่งโลเหรอโอเค
รีวิวหน่อย
เออของไป
แล้วบอกซื้อไปฝากที่ ที่ที่ทำงานซื้อชุดใหญ่เลย
หมูสองน่องหนึ่งปีกหนึ่ง
อืม อร่อยอ่ะ น้ำจิ้มแจ่วอร่อยมากเลย มันมันมัน มันเข้ากันกับ อืม มันกรอบ มันกรุบกรุบ อร่อยมากค่ะ ไม่เคยกิน ไม่รู้ว่า ทุกคนเราจะชิมไก่อ่ะ <laughs> หอมมากอ่ะ จะกินไงดี อืม อร่อยมาก กรอบ แป้งกรอบอ่ะ กรอบจริงๆ อืม น้ำจิ้มไก่เราจิ้มกับน้ำจิ้ม หวาน อืม ฟังเสียงนะคะ นี่นะคะ
กินจนเหนื่อยเลยนะคะ กรอบมากนุ่มมากนะคะ เป็นอะไรที่ไม่เคยกินมาก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆแวะมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมา ที่ซอยเจริญพานิชนะคะ หรือเข้าซอยเจริญกรุง ยี่สิบ ก็ได้ค่ะ เอารถไปจอดที่วัดวันนะคะ แวะมาหา เฮีย ฟ้าไก่ทอดนะคะ ได้เวลาต้องจากกันแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งดังกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่กับวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีนะคะ